โอ้โห
ลาบูบู แล้วไหนตัวแรอะ
แมนครับ ตัวแล้วมันถีบจมูกแดงเข้ามาครับ
ว่าหนึ่งสอง
หนึ่งสองครับ ถ้ามันตัวแรก็ในกล่องนี้จะไม่ได้หนึ่งตัวไง
มันมีตัวแรไหม จะมีเหรอหนึ่งสอง
หนึ่งสอง เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมื้อนี้มีอย่างมาเซอร์ไพรส์เรามีอะไรมาเซอร์ไพรส์เธอด้วย
เซอร์ไพรส์อยู่เหรอหนูเห็นอยู่กล่องอะ
นี่ <laughs> รู้ระบอกว่าคือยังไง
ฮะ
รู้ระบอกคือยัง
รู้
คืออะไร
ลาบูบู
นี่คือลูก
ก็เราเป็นคนจ่ายตังค์
<laughs>
ที่มันเซอร์ไพรส์ก็คือไม่รู้ว่า
อืม
เราจะได้ตัวอะไรนะ
ตัว secret ตัวแล้อีกแล้วครับ
เท่ชอบมากอะไรแบบนี้ลาบูบูอ่ะหมูเท่นะเป็นคนชอบทุกคน
อืม ใครมักเสี่ยงดวงไง <laughs> เปิดกันเปิดแน่เนี่ย
โอ้ยทำไมปึกจัง
เปิดแน่เปิดแน่ โอ้โหใหญ่เนาะข้างในครับข้างในครับนี่นี่นี่
คือผู้ชายเราทำได้สนุก
เอ อมันถือคือมันถือสั้นดังไงฟัง
ว้าว
นี่โอ้โห
ลาบูบู
ไกลตาอีกครับตาอีกจะไปตัดลึกไรเนี่ยขาดได้กอง
ไม่ลึก
เป็นพวงกุญแจด้วยเนี่ยเอาไปใส่กระเป๋าแมมกระเป๋าแมมไรพอด เฮ้ยมันขาดแล้วมัน โอ้โห
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
โอ้โห มันจะได้หกตัวนี่แหละมวยแอมนี่
แล้วไหนตัวแรอ่ะ
แมนครับ ไม่รู้ว่าสมมติสีนี่เนาะเออเขาบอกตัวนี้นะแต่ว่าจมูกมันสีแดงมันสีบ่ดำข่อยกับบ่ข่อยหูกันนะครับไม่รู้ว่าสีใดแต่ว่า
อืม อืม
เออนั่นแหละมันมันคือมู
ซื้อให้เมียหรือว่าซื้อเพราะความชอบของตัวเอง
ทั้งสองครับ ให้เรามาที่นี่
ทุกคนหมูเท่ชอบลาบูบู
เปิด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 รอบนี้ให้ข่อยเปิดเองนะวะ
ได้
เออขออนุญาตเปิดเองนะครับรอบนี้
ทำไมเธอคิดเธอคิดว่ามือเราไม่หมานเหรอ
ดวงเธอไม่ค่อยได้ไหมใช้ดวงหมดไปแล้วกับการได้ผัวเนี่ยนี่ดวงเธอดีอะไรได้ผัวดีไปนี่
อันนี้เราต้องตัดออกด้วย ลาบูบู
มา ออกกล้องนี้กันเลย
ลาบูบู
นี่
เปิดพร้อมกันได้ปะ
ได้ได้ได้เอามามามา คนละตัวเลยครับ
คนละตัวเลยนะคะทุกคน
กันไกลกันไกลไกลไกลได้ครับ นี่เบิร์ด
นี่แกะอย่างนี้เลยเหรอ
แม่นครับ
โอ้แค่กล่องก็ไม่อยากแกะจริง
อืม คนหอมเลย เขาว่าหาเบิ้งข้างในเด้ เบิ้งในตัวนี้กัน โห โคตรเท่ว่ะ
กลิ่นหอมมาก
แม่นครับ
แค่กลิ่นก็หอมแล้วอะ
อ่ะตัดหมดยังเอ้ยไม่ได้ตัดยากมันมีนี่สีอยู่
เอายัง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 เดี๋ยวว่าหนึ่งสอง
เปิดครับ หนึ่งสองครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยก็มันสีเขียดนึกว่าสีเขียดแล้ว
ตกใจหมดเลย
โอ้โห
อุ้ยน่ารักมินิมอลไม่ดีใจ
โอ้ตัวใหญ่เลยเนี่ย นะนึกว่าจะตัวน้อยนะครับอื
อืม ทุกคนน่ารักนะสิ่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีการ์ดดิแหมอ๋อนี่การ์ดที่นี่ นี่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  อ่า
อ๋อ ตรงปก
โอเคครับ
น่ารัก
ไป
ไปต่อ
ต่อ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 มาข่อยเอานี่ได้นี่
ทั้งหมดกี่ตัวหก
มีหกตัวครับโอ้มันคืองามเถอะวะ
น่ารักเนาะ
เออ อยู่ข้างไหนกันมั้งข้างนี้ปะ อืม นี่มีแววแล้วตัวนี้มีแววแล้ว
แววอะไรก่อน
สัตว์มันดิ้นแล้วไง นะครับเปิดไป
หนึ่งสองตัวที่สองนะคะทุกคนหนึ่งสอง เฮ้ยจมูกเขียว ไม่ใช่แอร์แลเหรอ
ยัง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 ตัวนี้สียังไงนะครับนี่
สีฟ้า
เอิ้นมาสียังไง อืมหอมเนาะ
น่ารักอ่ะทุกคน ลาบูบู
ต่อไปต่อไปต่อ
จะได้ไหมก่อน
ยังยังไม่เจอครับผมมากล้องสุดท้ายแล้วครับ
สองกล่องสุดท้าย
กล้องสุดท้ายแล้วครับสองกล้องสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ได้สีแดงได้นะ
เขียว
น้ำตาลขาวเออฟ้าเหลือสีชมพูกับสีเหลือง
น้ำตาลครีมฟ้า มันมันก็จะเป็นตามในกล่องเหรอ
แม่นครับตามในกล่องครับ
อ่ะแล้วมันจะมีมันมีตัวอะไรไหม
ถ้ามันตัวแรก็ในกล่องนี้จะไม่ได้หนึ่งตัวไง อ่า
อ๋อ จะมีเหรอ
มา
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ใจเดี๋ยว
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง เฮ้ยเฮ้ย ได้เสียวะ
น่ารัก
โอ้โห
ทุกคน
โอ้โห เอ้ย
น่ารัก
สุดยอดโอ้โห คุ้มแล้วคุ้มแล้ว โอ้โห
อุ้ยน่ารักสีชมพูก็น่ารักอ่ะ
อืมเต้นเต้นเจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้นี่เทปนี่ขาไข่ขึ้นมาได้แบบนี้นะวะ
นี่ทุกคนลาบูบูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว
ขาดสีเหลือง ต้องไปซื้อสีเหลืองมาใหม่เพิ่มอีก
อ๋อ ฮะ เหรอ
ใช่แต่มันแพงมากเลยนะ
อือหือ ทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ มีใครอยากได้ไหมคะเฮ้ย
ใจเย็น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 
<laughs> โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอวดแค่นี้ละค่ะทุกคน
อืม
ใครที่แบบว่า
อืม
อาจบางคนอาจจะได้ไอเทมไปแล้วแหละ
ใช่ครับ
อืมแต่แหวงประเทศเพิ่งได้
อืม
<laughs> โอเคนะคะ
ขอบคุณนะขอบคุณผัวนะ ซื้อให้นะ
ขอบคุณค่ะ
ดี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 
ขอบคุณค่ะ
ดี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 
สาธ
อ่าไป
ุ บ๊ายบายขอบคุณนะคะ